ยินดีต้อนรับสู่ The Origins จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเดือนมิถุนายนถึงมีธงสีรุ้งเต็มไปหมด อะไรคือ Pride Month ทำไมคนทั่วโลกถึงเฉลิมฉลอง ผมจะพาคุณไปหาคำตอบเกี่ยวกับธงสีรุ้ง แล้วเรื่องราวความรักหลากหลายที่ซ่อนอยู่หลังสีสันเหล่านั้น กับกลุ่มคนที่เรียกว่า LGBTQIAN+ อย่างแรกเลย Pride Month คืออะไร Pride Month หรือเดือนแห่งความภาคภูมิใจ คือช่วงเวลาที่จัดขึ้นทุกเดือนมิถุนายนของทุกปี เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์จลาจลที่ Stonewall Inn ในนิวยอร์กซิตี้ ในตอนที่กลุ่ม LGBTQIAN+ ต่อสู้กับการปราบปรามและการถูกกีดกันจากสังคม เหตุการณ์ดังกล่าวได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของกลุ่ม LGBTQIAN+ ในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก นับตั้งแต่นั้นมา เดือนมิถุนายนได้กลายเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยกิจกรรมและการเฉลิมฉลองเพื่อสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศ เหตุการณ์จลาจลที่ Stonewall Inn ที่เป็นทั้งจุดกำเนิดและแรงบันดาลใจให้กับการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเกย์ในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกนั้นเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1969 ที่บาร์ Stonewall Inn ซึ่งเป็นบาร์เกย์ที่เป็นที่นิยมในย่านกรีนิชวิลเลจของนิวยอร์กซิตี้ ในตอนนั้นตำรวจมักจะชอบบุกเข้าไปในบาร์เกย์เป็นประจำ เพื่อจับคนที่ถูกมองว่าทำผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรม แต่ในคืนนั้นผู้ที่อยู่ในบาร์และกลุ่มคนในละแวกนั้นได้ลุกขึ้นสู้กลับ โดยเริ่มต้นจากการขว้างปาของใส่ตำรวจปะทะกับเจ้าหน้าที่ การจลาจลนี้ดำเนินต่อไปหลายวันจนเริ่มได้รับความสนใจจากสื่อและชุมชนทั่วทั้งนิวยอร์ก และได้จุดประกายให้กลุ่ม LGBTQIAN+ ได้ลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิและความยุติธรรมของตนเองเป็นครั้งแรก เหตุการณ์นั้นได้ทำให้มีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรเพื่อสิทธิของเกย์มากมาย และมีการเดินขบวนประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิและความยุติธรรม ซึ่งนำไปสู่การยอมรับและการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายที่สำคัญในหลายประเทศทั่วโลก นั่นทำให้เดือนมิถุนายนได้กลายเป็นเดือนที่ระลึกถึงการจลาจลที่ Stonewall Inn และการเฉลิมฉลอง Pride Month ก็เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญนี้และส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศ แล้วทำไมต้องธงสีรุ้งล่ะ ธงสีรุ้งแบบดั้งเดิมเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของกลุ่ม LGBTQIAN+ มันถูกเริ่มใช้ครั้งแรกในงาน Gay and Lesbian Freedom Day Parade ที่ซานฟรานซิสโก เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1978 มันถูกออกแบบโดยกิลเบิร์ต เบเกอร์ และแต่ละสีในธงแบบดั้งเดิมมีความหมายเจ๋งๆของมันเอง โดยสีชมพูหมายถึงเพศวิถี สีแดงหมายถึงชีวิต สีส้มหมายถึงการเยียวยา สีเหลืองหมายถึงแสงแดด สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สีฟ้าเทอร์ควอยซ์หมายถึงเวทมนต์และศิลปะ สีครามหมายถึงความสงบ และสีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณ มันเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและการต่อสู้เพื่อสิทธิและความเสมอภาคของกลุ่ม LGBTQIAN+ ทั่วโลก แต่เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ คงจะมีหลายคนท้วงอยู่ในใจว่า เดี๋ยวธงสีรุ้งมีแค่ 6 สีนี่ ไม่เห็นจะมีสีที่ 7 กับ 8 เลย ใช่ เก่งมาก จริง ๆ แล้วธงสีรุ้งแบบดั้งเดิมของกลุ่ม LGBTQIAN+ ที่ถูกออกแบบโดยกิลเบิร์ต เบเกอร์นั้นมี 8 สี แต่ทำไมธงสีรุ้งในปัจจุบันเหลือแค่ 6 สีน่ะหรอ นั่นก็เพราะว่าในช่วงปีแรกที่ธงนี้ถูกออกแบบขึ้นมา ตอนนั้นกิลเบิร์ตตัดสินใจที่จะตัดสีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเพศวิถีออกไปเอง แต่ไม่ใช่เหตุผลที่คุณคิดหรอกนะ แต่เพราะว่าช่วงนั้นมีปัญหาความขาดแคลนของผ้าสีชมพูที่ทำให้การผลิตธงเป็นเรื่องยาก และในปีถัดมา สีฟ้า turquoise ก็ถูกตัดออกไปอีก เพื่อทำให้ธงสามารถแบ่งออกเป็นครึ่งๆได้ง่ายขึ้นสำหรับการจัดแสดงในขบวนพาเหรดและการแขวนแสดงทำให้เหลือเพียง 6 สีที่เราเห็นในปัจจุบัน เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกัน LGBTQIAN+ คืออะไรล่ะ ทำไมชื่อยาวจัง LGBTQIAN+ เป็นคำย่อที่ใช้เพื่อรวมกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและยอมรับความแตกต่างของบุคคลในสังคม ชื่อที่ยาวเหยียดนี้เกิดขึ้นจากการพยายามครอบคลุมและรวมทุกกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ เพื่อให้ทุกคนรู้สึกเป็นที่ยอมรับและมีที่ยืนในสังคม ชื่อนี้เป็นการสะท้อนถึงความซับซ้อนและหลากหลายของเพศและอัตลักษณ์ทางเพศที่มีอยู่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเลสเบี้ยน เกย์ ไบเซ็กชวล ทรานสเจนเดอร์ queer intersex asexual และอื่นๆไม่รู้จบ โดยเริ่มจากตัว L เลสเบี้ยน ผู้หญิงที่รักและมีความสัมพันธ์โรแมนติกกับผู้หญิงด้วยกัน โดยคำว่าเลสเบี้ยนมีรากฐานมาจากชื่อเกาะเลสบอสในประเทศกรีก ซึ่งเป็นบ้านเกิดของกวีชื่อดังซัฟโฟในศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาล บทกวีของเธอได้บรรยายถึงความรักและความปรารถนาต่อผู้หญิงด้วยกันอย่างเปิดเผยและงดงาม จึงได้รับการยกย่องและมีอิทธิพลต่อวรรณกรรมและวัฒนธรรมตะวันตกอย่างมาก และคำว่าเลสเบี้ยนเริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ต่อไปคือตัว G เกย์ผู้ชายที่รักและมีความสัมพันธ์โรแมนติกกับผู้ชายด้วยกัน ในอดีตคำว่าเกย์มีความหมายทั่วไปว่าร่าเริงและเบิกบานใจ และไม่ได้มีความหมายเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องเพศ แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คำว่าเกย์เริ่มถูกนำมาใช้ในกลุ่มคนรักร่วมเพศเพื่อสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายด้วยกันอย่างลับๆ ในช่วงแรกๆคำว่าเกย์มักถูกใช้ในเชิงดูถูกและเหยียดหยาม แต่ช่วงปลายศตวรรษที่ 20 คำว่าเกย์ถูกนำกลับมาใช้ในเชิงบวก เพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์และความสัมพันธ์ของพวกเขา ตัวที่ 3 B bisexual ผู้ที่รักและมีความสัมพันธ์โรแมนติกกับทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ต้นศตวรรษที่ 20 นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาเริ่มใช้คำว่า bisexual เพื่ออธิบายบุคคลที่มีความสนใจทางเพศทั้งต่อเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 คำว่า bisexual เริ่มเป็นที่รู้จักและใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นในสังคม โดยเฉพาะในกลุ่ม LGBTQIAN+ ที่ต้องการคำที่ครอบคลุมอัตลักษณ์และความสัมพันธ์ของตนเอง ตัวอักษรต่อไปคือ T transgender ซึ่งหมายถึงคนข้ามเพศ บุคคลที่มีอัตลักษณ์ทางเพศไม่ตรงกับเพศกำเนิดที่ได้รับเมื่อแรกเกิด เราใช้เรียกคนที่แปลงเพศเรียบร้อยแล้ว คำนี้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ถึงต้นศตวรรษที่ 21 อีกทั้งยังมีการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของคนข้ามเพศให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในสังคมมากขึ้น ตามมาด้วย Q queer เป็นคำที่ใช้เรียกรวมถึงบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม LGBT คำว่า queer เดิมมีความหมายว่าแปลกหรือผิดปกติ และไม่ได้มีความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศโดยตรง ในช่วงทศวรรษที่ 1980 กลุ่มนักเคลื่อนไหว LGBTQIAN+ ได้นำคำว่า queer มาใช้แสดงถึงความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์และความสัมพันธ์ที่หลากหลายของตนเอง และเพื่อท้าทายบรรทัดฐานทางเพศที่จำกัดความหมายของความเป็นปกติ ตัวที่ 6 I intersex ใช้เรียกบุคคลที่มีลักษณะทางกายภาพของเพศกำเนิดที่แตกต่างไปจากลักษณะทางเพศชายหรือหญิงโดยทั่วไป ซึ่งลักษณะเหล่านี้สามารถปรากฏในระดับโครโมโซมไม่ได้เป็นโรคหรือความผิดปกติ แต่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ในมนุษย์ ในอดีตบุคคล intersex มักถูกบังคับให้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อปรับเปลี่ยนอวัยวะให้ตรงกับเพศชายหรือหญิง แต่ปัจจุบันก็มีการเรียกร้องให้เคารพในสิทธิที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับร่างกายของตนเองและให้การสนับสนุนทางสังคมและการแพทย์ที่เหมาะสม อีกตัวคือ A asexual หรือที่เรียกสั้นๆว่า ace เป็นคำที่ใช้เรียกบุคคลที่ไม่รู้สึกถึงแรงดึงดูดทางเพศต่อผู้อื่น หรือมีความรู้สึกดึงดูดทางเพศน้อยมากหรือไม่มีเลย บุคคล asexual อาจมีความสัมพันธ์โรแมนติกได้โดยไม่จำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่ asexual เป็นส่วนหนึ่งของ LGBTQIAN+ แสดงให้เห็นถึงการยอมรับและให้ความสำคัญกับความหลากหลายของรสนิยมทางเพศ และเน้นย้ำว่าความสัมพันธ์ที่ปราศจากแรงดึงดูดทางเพศก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและมีความหมาย อักษรตัวที่ 8 N non-binary หมายถึงบุคคลที่ไม่ได้ระบุอัตลักษณ์ทางเพศของตนเองว่าเป็นชายหรือหญิงอย่างชัดเจน พวกเขาอาจรู้สึกว่าตนเองอยู่กึ่งกลางระหว่างสองเพศ หรืออยู่นอกเหนือกรอบของเพศชายและหญิงโดยสิ้นเชิง non-binary เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ทางเพศที่หลากหลายภายใต้ร่ม LGBTQIAN+ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความหลากหลายของประสบการณ์ทางเพศของมนุษย์ สุดท้าย สัญลักษณ์บวก plus มีความหมายสำคัญอย่างยิ่งในการแสดงถึงความครอบคลุมและการยอมรับความหลากหลายทางเพศที่ไม่สิ้นสุด มันเป็นสัญลักษณ์ที่เปิดกว้างสำหรับอัตลักษณ์ทางเพศและรสนิยมทางเพศอื่นๆ ที่ไม่ได้ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในตัวอักษร LGBTQIAN รวมไปถึงบุคคลที่กำลังสำรวจและค้นหาอัตลักษณ์ทางเพศและรสนิยมทางเพศของตนเองก็สามารถรวมอยู่ใน plus นี้ได้เช่นกัน ตอนนี้คุณก็ได้รู้ที่มาของอักษรแต่ละตัวแล้ว แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าประวัติศาสตร์ LGBTQIAN+ มีรากฐานที่หยั่งลึกในอดีตอันยาวนาน หลายครั้งที่เรื่องราวของพวกเขาถูกบดบังด้วยกระแสหลักของสังคม แต่ร่องรอยของความหลากหลายทางเพศก็ยังคงปรากฏให้เห็นผ่านกาลเวลาเช่นในจีน ญี่ปุ่น และกรีกโบราณ ความสัมพันธ์เพศเดียวกันไม่ใช่เรื่องต้องห้าม มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อยากรู้เรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าทึ่งเหล่านี้ต่อไหม อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของหัวข้อนี้ล่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆ แบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น